เอาละค่ะ เราก็มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือเสม็ดนางชีนั่นเองนะคะ เรามายืนจุดนี้ตรงที่เอ่อ เอ่อในโซนคาเฟ่ของเสม็ดนางชีบูติกรีสอร์ทนั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นโซนของคาเฟ่นะคะ วิวนี่แบบพาโนรามากันไปเลยนะเพื่อนๆไม่มีอะไรมาบังลูกตาเลยค่ะ สวยจริงๆ เห็นน้ำตรงข้างหน้าเราเนี่ยเรียกว่าอ่าวพังงานะเพื่อนๆนี่คือวิวอ่าวพังงานะจ๊ะอ่า เห็นน้ำทะเลสีเขียวเขียวเขียวมรกตเลยนะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวปาซูมให้ดูเนาะ พะน่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากแล้วนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวทีนี้จะหมุนกล้องให้ดูรอบๆนะคะ ว่า วิวพาโนเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยคือเห็นบนภูเขาแล้ววันนี้มาแบบโชคดีมากเลยแดดเปิดนะคะ ทีแรกก็พอมีเมฆบ้างนะคะ แต่ถือว่าโชคดีวันนี้มาแล้วคุ้มจริงๆค่ะ ที่นี่มาแล้วให้เราจอดตรงข้างล่างนะคะ จอดรถตรงข้างล่าง ขับขึ้นมานิดนึงแล้วก็จอดตรงโซนเอ่อมันจะมี มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เอ่อ เราจะเสียค่ารถคนละห้าสิบบาทเพื่อขึ้นมานะคะ ขับขึ้นมาเนี่ยนั่งรถมาแป๊บเดียวละค่ะ ก็แป๊บเดียวจริง ๆนะคะ ก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีคาเฟ่นะคะ ตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่เขาเรียกว่าเบวิวคาเฟ่นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มมีขนมนะคะ ถ้าร้านอาหารเดี๋ยวรถจะมารับเรา เราเรียกเราเราเรียกได้แล้วรถก็จะมารับแป๊บเดียวแหละ เราก็ลงไปนั่งทานอาหารได้นะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศทั่ว ๆ ไปนะคะ
ต้องดูของจริงอ่ะ ดูในรูปไม่สวยเท่าของจริง
หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ อย่างดูด้วยตาสวยกว่าเยอะค่ะ